ก่อนขึ้นเครื่องบินก่อนค่ะแล้วก็ ไม่ใช่ขึ้นไม่ทันค่ะขึ้นทันเดี๋ยวลุงแจ๋วฟังกันก่อนสิคะเขากล่าวหากันทำอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนนี้กันโดนตำรวจควบคุมตัวอยู่ แล้วก็ไปไหนไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเขาก็ต้องตามคือแก้มก็ไม่ได้ว่าตรงนั้นมันเป็นหน้าที่ของตำรวจตำรวจน่ารักมาก
กินข้าวก่อน
ๆแล้ว
ข้าวพอแล้ว อะไรเยอะเลือกไม่ถูก
มาให้กันมาพักกินข้าวก่อนเพราะว่าแก้มจะเป็นลมแล้วค่ะ แก้มตื่นแต่ตี 5เพราะว่าจะไปเป็น
ครับผม
แจม
อากาศยาน
อ๋อเข้าใจนะถ้าเป็นตำรวจเข้าใจนะครับตอนนี้เราก็อธิบาย
อีกนาน ไม่ได้มาทัวร์ สถานีตำรวจนี่ทัวร์ ใช่ไอ้คนตะกี้นี้ไอ้คนตะกี้นี้เนี่ยเมื่อกี้นี้พูดอีกอย่างนึง
เข้าห้องน้ำไหม
ใช่ค่ะ
บาย
จะต้องดื่มให้หมดหรือไม่ก็ต้องทิ้งเลย แกก็แค่ดื่มหมดแล้วก็ทิ้งให้เขาเห็นว่าเนี่ยหมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะทำให้ก่อให้เกิดอันตรายได้อีกแล้ว แล้วเขาก็กิริยามารยาทเขาไม่สุภาพแล้วนี่มันเป็นภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวแกเป็นเจ้าของประเทศ แกก็มีหน้าที่ดูแลประเทศเราถูกไหมคะ ในเมื่อแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าโอเคถ้าไม่สุภาพเขาบอกว่าให้เขียนบัตรออกกรอกใบ แสดงความคิดเห็นแกก็เดินไปหยิบใบมาเขียน เสร็จแล้วพนักงานที่ตรงที่เขาตรวจกันเนี่ยเขาก็เดินมาก็กำลังเขียนอยู่ว่าโอเคนะพนักงาน กิริยาไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเดินมาแล้วเขาบอกว่าเอา boarding pass มา ไม่ได้พูดไม่มีคำว่าคะไม่มีคำว่าขาหรือแม้แต่ขอโทษนะคะอะไรอย่างงี้ไม่มีเขาแกก็หยิบ boarding pass ไปแล้วเขาก็ถ่ายรูปแกไม่รู้ว่าเขาถ่ายแกไม่รู้เปล่าก็ไม่สนใจอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำผิดก็ไม่กลัว แล้วก็เขาก็ไปคือแบบมาปุ๊บทำคือไม่มีกิริยาที่สุภาพคืออันนี้มันเป็นงานบริการถูกไหมครับ